จากคนคนหนึ่งที่ไม่เคยทำอะไรเพื่อคนอื่น วันหนึ่งได้เปลี่ยนแปลงตัวเองจากเด็กธรรมดาธรรมดาค่ะ มาเป็นวิทยากรเยาวชนที่ออกเดินสายไปทั่วประเทศ เพื่อพูดให้คนทุกคนเห็นคุณค่าของลมหายใจตัวเอง และเห็นคุณค่าของลมหายใจของผู้อื่น รวมทั้งยังพูดให้คนอื่นได้ทำความดีเพื่อสังคมและประเทศชาติ จากวันนั้นจนถึงวันนี้ที่เปลี่ยนตัวเองได้ค่ะ ชีวิตเปลี่ยนมากๆ เพราะตระหนักดีอยู่เสมอว่าอยู่เพื่อตนเองอยู่แค่สิ้นลม อยู่เพื่อสังคมอยู่คู่ฟ้าดิน และสิ่งสำคัญที่อยากจะบอกหลังจากการที่ตัวเองได้เปลี่ยนแปลง และทำความดีเพื่อคนอื่นแล้วก็คือเราเกิดสุขใจ เกิดความสะอาด สว่าง และสงบ และที่สำคัญที่สุดค่ะทำให้สังคมประเทศชาติดีขึ้น นั่นคือสิ่งที่สุขใจมากที่สุด ดังนั้นวันนี้ค่ะในฐานะวิทยากรเยาวชนคนหนึ่งที่เดินทางสายนี้มาเป็นเวลา 10 ปี อยากจะบอกทุกๆคนที่อยากทำความดีว่าทำดีทำง่ายเริ่มได้ที่ตัวเอง ที่สำคัญที่สุดต้องทำทันที เพราะถ้าไม่ทำตอนนี้วันใดวันหนึ่งก็ตามที่ธรรมชาติทวงลมหายใจเรากลับไป เราจะได้ไม่มีโอกาสได้ทำความดีให้กับใครอีกเลย ดังนั้นมาทำความดีกันตั้งแต่วันนี้นะคะ ขอเชิญทุกคนมาทำความดีร่วมกันทำดีทำง่าย เริ่มได้ที่ตัวเราค่ะ